คนอีสานได้เป็นสิบหลังอะ ผมก็เลยอุ้ย ลูกสุลต่านจริงหรือเปล่าก็เลยอยากจะมาขอยนศักยภาพเขาหน่อยนะแต่ดูรูปมาบ้างแล้ว
เออ
มีความเป็นไปได้
อา
ว่าจะเป็นลูกสุลต่านจริง
ครับ
เพราะว่านอนกอดไม้เทนนิสบนเตียง โอ้เขานอนกอดไม้เทนนิสอะเทนนิสกีฬาคนมีตังค์นะ
เออ เออ
ไม้เป็นหมื่นนะนี่นอนกอดไม้เทนนิสเลยนะผมเห็นภาพแล้วโอ้ มาอยากจะดู
ครับ
นะว่าคนรวยเขาอยู่ยังไง
เรียกได้ว่ากลับมาจากต่างประเทศก็ลุยงานทันทีค่ะสำหรับกันจอมพลังโดยได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกบ้านเผือกหรือเม้งหรือเจมตัวการแก๊งโอริโอค่ะที่ด่าและดูถูกชาวอีสานโดยทางด้านของกันจอมพลังพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางมดได้นำกำลังไปที่บ้านของนายเผือกหรือเม้งหรือเจมภายในซอยพุทธบูชาสามสิบเก้าเขตจอมทองกรุงเทพลักษณะเป็นห้องเช่าหลังตลาดนัดปรากฏว่าตัวในเม้งเนี่ยไม่อยู่บ้านนะคะทางกันจอมพลังจึงติดต่อโทรศัพท์ไปหาแม่ของนายเม้งคุณแม่ของเม้งบอกว่าเม้งเนี่ยหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เกิดเรื่องและไม่กลับมาที่บ้านเป็นอาทิตย์แล้วที่ผ่านมาแม่บอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าลูกเนี่ยมีพฤติกรรมนิสัยแบบนี้มาทราบอีกทีก็คือที่เป็นข่าวว่าลูกชายตัวเองมีการไปด่าไปดูถูกเหยียดหยามคนอีสานด่ากันจอมพลังและด่าหนุ่มกรรชัย แม่ของเม้งก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพค้าขายต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อมาขายของเป็นหนี้รายวันด้วยต้องกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อซื้อของขาย ต้องผ่อนเงินกู้อีกนะคะคุณผู้ชมวันละพันกว่าบาทเคยบอกให้ลูกออกไปช่วยขายของแต่ก็ขายได้แป๊บๆแล้วค่ะก็บ่นร้อนขอกลับมานอนซึ่งลูกชายตัวเองไม่ได้เรียนหนังสือตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาว่ากล่าวตักเตือนสอนลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะฟังเธอเองรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของลูกชายมากอยากจะขอโทษกันจอมพลังและพี่หนุ่มกรรชัยแทนลูกชายด้วยซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องเธอก็ติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลย
พอแม่ขายของในตลาดไม่
สังคมอะเขาอยากรู้ สังคมเขาอยากรู้ ก็คือ พ่อแม่เนี่ย ได้เตือนไหม ได้สอนหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมฟังจากแม่นะ คือถ้าทุกคนน่ะได้ดูอยู่อะ หลายคนเขาก็ เข้าใจนะ ผมฟังผมยังเข้าใจนะว่า แม่น่าสงสารนะ
มันไปถาม
แม่น่าสงสาร
ที่ตลาดหรือถามคนข้างเคียงได้ว่าแม่ไม่ได้เคยขี้เกียจอะไร ลูกไม่ช่วยแม่ก็ทำเองทุกอย่าง
แม่อายุเท่าไรจ๊ะปีนี้
หกสิบสามหกสิบสี่
โอ้โฮหกสิบ กว่าแล้วเหรอ?
ขณะที่ทีมข่าวและกันจอมพลังก็ยังไปเจอน้าชายของในเม้งด้วยนะคะน้าชายเผยว่าส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับหลานชายและไม่ค่อยได้พูดคุยกันเพราะหลานชายเนี่ยเป็นคนเก็บตัวอยู่แต่ในห้องตนเคยเห็นหลานนั่งเล่นเกมไลฟ์สดแล้วก็ด่าคนไปทั่วด่าแบบแรปน้ำไหลไฟดับเลยค่ะ ส่วนที่หลานชายบอกว่าเสื้อของเขาตัวเดียวสามารถซื้อบ้านคนอีสานได้เป็นสิบหลังน้าชายบอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าครอบครัวเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยหรือมีทรัพย์สินอะไรมากขนาดนั้นทุกวันนี้ยังต้องเช่าห้องอยู่เดือนละ สี่พัน บาทโดยที่น้าชายและแม่เป็นคนหาเงินมาจ่ายค่าเช่าจ่ายหนี้สินต่างๆส่วนนายเม้งเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วยไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระอะไรในครอบครัวเลย
เองเนี่ยเคยคุยกับเม้งกับเผือกไหมว่าเอ้ยให้ทำไม่เคยคุยเลย
ไม่เคย ไม่เคยคุยเลยครับ
เป็นน้าหลานแต่ไม่เคยคุยกันเลย
ครับ
เพราะเพราะอะไรอะฮะ
เขาเจอเราเขาทักทายไหว้เราไหม
เออไหว้ไหม
ก็ไม่ค่อยไหว้ครับ
แล้ว
ไม่ไหว้ด้วย
โอ้นี่ขนาดเราเป็นน้าน้าแท้เลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ไหว้เลย
เคยมีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกันไหม
ไม่เคยครับ
แต่อยู่ๆเขาก็ไม่เคยยกมือไหว้เราเลย
เขามีพฤติกรรมยังไงจากที่น้าเคยเห็นเขาตั้งแต่เด็กอะครับ
ผมไม่เคยอยู่กับเขานานหรอกเพิ่งมาจาก บ้านนอก
อืม
ปกติเคยเจอเขามาอยู่ที่นี่ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว เขาพักอยู่ห้องไหน
อืม
เหรอ
ไม่อยู่ครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องก็หายไปเลย
อ๋อก็เรื่องหายไปเลย เขาทำงานอะไรไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ แล้วเขาเอาเงินจากไหน
ไม่รู้ครับ
เขาดื่มเหล้าอะไรนี่ไหม
ไม่ครับ
โวยวายเสียงดังไหม
มันก็มีมั่ง
มีบ้างโวยวายยังไงประมาณไหน
ก็เขาด่าแรปพวกนี้เลย
ด่าแล้ว
ด่า
อืม
ด่าคนเหรอ
ด่าแรป
เออประมาณนี้แหละครับพี่
เพราะส่วนเคยได้ยินเขาด่าถึงคนอีสานไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเขาด่าใครอะฮะที่เวลาได้ยิน
ผมไม่รู้ครับเขาด่าใครผมก็ไม่รู้
ด่าในไลฟ์สดหรือว่าด่ากับคนแถวนี้
ด่าใน ด่าในเกมไหม
อืมเหมือนด่าในเกมนะพี่
เคยเห็นเขาเล่นเกมไหมครับพี่
ไม่เคยครับก็อยู่อยู่แต่ในห้อง
เขาด่าตรงไหนอะพี่เวลาเขาด่า
ด่าในห้องเขา
ด้านกันจอมพลังยังเปิดเผยว่าวันนี้เนี่ยตนเองก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป้าหมายภารกิจแรกคืออยากมาเยี่ยมบ้านในเม้งที่ด่าดูถูกชาวอีสานและด่าตนและด่าหนุ่มกรรชัยซึ่งพอเดินทางมาถึงก็พบว่าเม้งเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่ภายในห้องเช่าและตนได้คุยกับแม่ก็รู้สึกสงสารแม่ของเม้งมากเพราะว่าต้องทำงานหาเงินเพียงลำพังโดยที่นายเม้งลูกชายไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยก่อนหน้านี้ค่ะกันจอมพลังก็ได้มีการอัดคลิปนะคะถึงเม้งบอกว่าเม้งเนี่ยชอบตั้งห้องไลฟ์ด่าเหยียดคนอีสานเป็นเจ้าของวลีฮิตติดหูเลยนะคะเสื้อตัวเดียวของเม้งซังซื้อบ้านคนอีสานได้เป็นสิบหลัง
เพื่อนๆเนี่ยส่งสภาพความเป็นอยู่ของเม้งซังโอริโอ้เนี่ยมาให้ผมดู ซึ่งเม้งซังเนี่ยเป็นคนที่ชอบตั้งห้องด่าเหยียดคนอีสาน เป็นเจ้าของวลีดังเลยที่ทุกคนคุ้นหูกัน คือวลีเสื้อตัวเดียวของเม้งซังเนี่ยสามารถซื้อบ้านของคนอีสานได้สิบหลัง แล้วไม่พอครับเม้งซังนี่แหละคือคนที่ด่ากันจอมพลัง แล้วก็ด่าคุณหนุ่มกรรชัยด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุครับที่ทำให้แก๊งโอริโอ้เนี่ยถูกทลายแล้วเพื่อนๆในแก๊งเนี่ยถูกแจ้งข้อหาโดนคดีกันอ่วมโดนน่วมเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยถึงคิวของเม้งซังแล้วผมได้ข่าวว่าคุณจะลั่นหัวผมด้วยใช่ไหมอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปหาคุณที่บ้านผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคุณเนี่ยของจริงหรือเปล่าเอาทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าไปเนี่ยดูจากภาพเม้งซังนี่ก็ดูเป็นคนรักสุขภาพหรือว่ามันจะมีตังจริงๆเพราะเล่นกีฬาเนี่ยดูจะเล่นกีฬาของคนมีตังนอนกอดไม้เทนนิสนอนด้วยเออยังไงกันเอาทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวรอดูกันครับ